สองเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หอจตุรเมธีตักกศิลากิตติยาคารจังหวัดมหาสารคามเพื่อเป็นหอเกียรติยศเผยแพร่ของดีประจำท้องถิ่นและประดิษฐานประวัติพระเถรานุเถระ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพร้อมด้วยพระพรหมวชรเมธีเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หอจตุรเมธีตักกศิลากิตยาคารที่วัดบ้านห้วยแคนโนนสูงตำบลหนองแวงอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม โดยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้เพื่อเป็นหอเกียรติยศเผยแพร่ของดีประจำถิ่นและประดิษฐานประวัติพระเถรานุเถระ
พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีดำริให้สร้างอาคารขึ้นหลังหนึ่ง เรียกว่าหอเกียรติยศซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐาน ทั้งประวัติของพระเถรานุเถระเป็นที่เก็บของดีประจำถิ่นไว้ที่วัดอัมพวันบ้านห้วยแคนนั้นโดยอาคารหลังนี้จะได้จำลองพระพุทธปรางวัดอรุณราชวรารามเป็นส่วนยอดแล้วก็เป็นอาคารทรงไทย อาคารนี้ชุมชนจะได้เข้ามาใช้โดยเฉพาะเป็นที่แสดงภูมิปัญญาของชุมชน แล้วก็เป็นแหล่งอื่นๆเช่นเรียนรู้พุทธศาสนา
ความดีแล้วก็ ความมุ่งมั่นในศาสนาเนี่ยผมเชื่อว่าทำให้ทุกคนเจริญ ความเจริญก็ทำให้ทุกคนมีความสุขและบ้านเมืองก็ร่มเย็น ให้ทุกคนอยู่ในกรอบ ตั้งมั่นอยู่ในหลักของพระศาสนา ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
นอกจากนี้สองเจ้าพระคุณสมเด็จยังได้ประกอบพิธีถวายมุทิตาสักการะพระวชิระรัตนาภรณ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะแขวงวัดอรุณเลขานุการเจ้าคณะภาคเก้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามในงานฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาซึ่งมีประชาชนมาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากที่วัดป่าชัยมงคลมิ่งทองพัฒนารามบ้านดอนดู่ใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม